กัมพูชาไฟเขียว นักท่องเที่ยวชาวจีนสามารถชำระเงินเป็นสกุลเงินจีนสำหรับใช้บริการด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดทั่วประเทศกัมพูชา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่ามิได้มีเจตนาที่จะพาดพิงหรือโจมตี บุคคลหรือสถาบันหรือส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพียงแต่หยิบยกข้อมูลจากที่ศึกษามาเท่านั้น ท่านผู้ชมยังจำได้หรือเปล่าคะ จากคลิปก่อนๆที่แอดได้นำบทความของเพจ Facebook นะคะ ชื่อคุณเดชานฤนาถนะคะ ได้เข้ามาพูดคุยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ที่คุณนฤนาถนะคะ ได้เขียนบทความลงในเพจ Facebook นะคะ ซึ่งมีข้อความบางส่วนบางตอนนะคะ ที่เขียนไว้ว่า นโยบายของผู้นำลาวคนใหม่คือกีดกันการใช้สกุลเงินบาทไทย และพยายามบังคับให้คนลาวหันมาใช้สกุลเงินหยวนแทน และนโยบายของฮุนเซนก็คือจีนจะมาสร้างประเทศใหม่ให้เขมร พร้อมอาวุธทางทหารที่ทันสมัยที่จะสามารถใช้ต่อสู้กับไทยได้ในกรณีเขตพิพาททุกชนิดในอนาคต และในขณะที่เวียดนามอาจจะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่ประชาชนมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อทั้งประเทศจีนและเขมร อาจกำลังรอดูอยู่อย่างเงียบๆและลังเลที่จะตัดสินใจ เพราะเกรงว่าจะหลงเข้าไปในเกมของเขมรในอนาคต อาจส่งผลลบต่อประเทศต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศยุโรปที่มาลงทุนจำนวนมากในเวียดนาม และนี่ก็เป็นข้อความบางส่วนบางตอนนะคะ จากบทความของคุณเดชานฤนาถนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ จีนก็เริ่มดำเนินการบางอย่างนะคะ กับทางกัมพูชาแล้วนะคะ โดยเริ่มจากการที่นักท่องเที่ยวชาวจีนสามารถชำระเงินเป็นสกุลเงินจีนสำหรับบริการด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดทั่วประเทศกัมพูชา ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวระบุว่ากัมพูชาจะอนุญาตให้ใช้เงินหยวนของจีนแทนเรียวกัมพูชา หรือดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในการบริการด้านการท่องเที่ยวทั้งหมด เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนให้มากขึ้น และก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนที่สนามบินนานาชาติพนมเปญนะคะ ระหว่างที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ โดยนายทองคอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาได้กล่าวว่า กัมพูชาพร้อมที่จะออกมาตรการหลายอย่างที่ได้ดำเนินการไปแล้ว เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนในปี 2566 หลังจากที่รัฐบาลจีนอนุญาตให้ประชาชนเดินทางไปต่างประเทศได้อีกครั้ง โดยระบุไว้ว่าโรงแรมและร้านอาหารทุกแห่ง ตลอดจนบริการด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดสามารถรับชำระเงินด้วยสกุลเงินหยวนของจีนได้ กระทรวงการท่องเที่ยวยังพร้อมรับนักท่องเที่ยวจีนผ่าน China Ready ท่องเที่ยวกัมพูชา ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกลับกัมพูชา ปี 2566 เป็นปีพิเศษที่เป็นปีที่ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัมพูชาและจีน ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวได้จัดกิจกรรมสำคัญมากมาย เช่น ซีเกมส์ และทัศนศึกษาต้อนรับนักท่องเที่ยวจีน การเข้ามาของตัวแทนกลุ่มท่องเที่ยวรายใหญ่ของจีนในกัมพูชา จะช่วยดึงดูดชาวจีนให้มากับกัมพูชามากขึ้น เนื่องจากกัมพูชาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ปลอดภัย ในปี 2565 กัมพูชาต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบ 2.3 ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นชาวจีนมากกว่า 100,000 คน และกัมพูชาคาดว่าจะรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า 4.3 ล้านคนในปี 2566 โดยเกือบ 2 ล้านคนจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านการท่องเที่ยวของกัมพูชาในครั้งนี้นะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นทัศนคติได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ